โอเคครับตัวนี้นะเป็น DELL Optiplex นะครับ รุ่น สามพัน ก็โมเดลทรง SFF นะครับ small small case นี่ครับ ก็รุ่นเดิมทรงเดิมนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ ซี พี ยู รุ่นใหม่นะครับ เป็น ไอ เจ็ด เจ็ดสิบสอง นี่ข้างในข้างนอกแบบนี้ครับโอเค มาดูสเปคนะครับ นี่ ไอ ห้า เจ็ดสิบสอง หนึ่งสองห้าศูนย์ ครับ ซี พี ยู ก็เอาเดี๋ยวนี้กี่ core ครับ หก core สิบสอง thread นะครับโรแรมนะครับ มาพร้อมแรมแปดกิกนะครับ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์มีสองลูก ลูกที่เป็นธรรมดาที่ให้มาเป็น เอส เอส ดี ให้มาเป็น สองห้าหก นะครับ Wi-Fi ด้วย มี Wi-Fi ด้วยเหรอ โอ้เอานี่ดิ ตัวนี้เป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดาเนาะ เดี๋ยวมา test เดี๋ยวมา test ตัว เดี๋ยวนะทำเสร็จแล้วผมจะ test อันนี้ test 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 ไอ้ YouTube สี่ เค ห้า เค เดี๋ยวลงไปก่อน
โอเค
เสร็จแล้วออกนะ
โอเค
เดี๋ยวเราทำการทดสอบ YouTube นะครับ สี่ เค นะครับผม ขอดู สี่ เค นะว่าวิ่งกระตุกไหม ปิดเสียงให้หน่อยนะครับ สี่ เค นั่นแหละ trailer เออ เห็นไหม
อะไร
นะครับ สี่ เค เต็มเต็มจอนะครับ ตั้งไหมครับ ตั้งไหมครับ ตัวนี้จอไม่ support นะครับ แต่ว่าเราจะดูว่า สี่ เค ได้ไหมครับ นั่นแหละ สุดๆเลย ดูว่า smooth ไหม รู้สึกว่าการ์ด Wi-Fi เราจะไม่ค่อย work ครับผม นี่ นี่ครับ สี่ เค กระตุกนี่ที่น่าจะกระตุกจากตัวการ์ด Wi-Fi เนาะ
อืม
นี่ครับ สวยงามนะครับ ภาพคมชัด แปด เค ไม่ขอดู แปด เค ครับผม เอาใหม่ครับ แปด เค นะครับผมนั่นแหละครับผม นะครับ เอารูปลิงเลยครับผม
อ่า
โอ้โห เรารู้สึกว่าการ์ด Wi-Fi เราไม่ไหวครับผม แต่น่าจะดูได้เนาะ
เดี๋ยว
เนาะ น่าจะดูได้เนาะ
ดูก่อนว่าเท่าไหร่อ๋อเอาเอาห้ากันกดเลขห้าเลย
เออ ถ้าเลขห้าดูหน่อย นี่วิ่งสอง จี อยู่ โอ้ หมุนติ้วๆเลย ซี พี ยู น่าจะได้อยู่อะแต่ว่า
เน็ตเราไม่ได้
เน็ตเราไม่ได้นะเพราะว่ามันการ์ด Wi-Fi อย่างเงี้ย อันนี้มันวิ่งแค่สอง กิกเองครับก็ถือว่า เนาะถือว่าได้อยู่เนาะ เราทดสอบเกมไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็น เครื่องใช้งาน
เย็ด
ก็ประมาณนี้นะครับ
โหลดไม่ทันครับ
โหลดไม่ทัน โอเค ถ้าใส่การ์ดแลนน่าจะโอเคอยู่อะ
เย็ดอยู่
หรือเป็น Wi-Fi หกดีกว่าครับซื้อการ์ดมาเพิ่ม เป็น Wi-Fi หกนะครับ
อ้าว ค้างเอานะครับ
โอเคค้างเลยครับผม